สบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุคน มาแต่ซ้ายแม่น้อย มาแต่ไสพากันมาแต่ไส
ซื้อกระเบื้อง ซื้อกะโหลพี่น้อง
มีคนกระเบื้องลงพี่น้องมัน
เอาเก็บมา เอาได้กระดังฟืนดังไฟ
มาสิเป็นตากล้องให้
เอาฝากนี่เด้อ
เบากุ้งกะสีอัน
ถอยใหม่นะเอาขึ้น
นั่น
สบายดีพี่น้อง
ถอยไหมถอยไหมถอยไหม
ไปไปวะโอ้นี่เนาะ
นี่เอาขึ้นเอาวางไว้อีพีเลยนี่ ไว้เฮือนน้าสาวพี่น้อง ก่อนซื้อมาไว้ เพราะว่าจังได้ก็สิได้ซื้อคือเก่านะพี่น้องก็เลยซื้อมาเตรียมไว้เลยว่าเฮาสิได้ฮู้ว่ามันขาดมันเหลืออีหยังแหน่ เก้าเก้าล้านไป
เอาลันไป
ยังน้อยหนึ่งสิบล้าน
เจ็ดแผ่น
เก้าล้านไป
เอาลัน เดี๋ยวคอนซิปเนาะ ซื้อเลยซื้อเลยซื้อเลย
เก้าล้านห้าแสนห้าสิบเจ็ดพัน
เอ๊ะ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  พอ พอ เดี๋ยวจะหยุดนี่จะใส่ โอ้
นักได้กุ้งนักได้กุ้งเอ้ยสองคนหาม
อยู่เทิงจะอยู่ลมก็ได้ ปูนแล้วคอยนี่ ปูนแล้ว
ใส่เยอะๆกันเน่า
ใกล้แล้วนะใกล้จะหนาวแล้ว
เอา
ยืมในโทรศัพท์นะ
ถึงโมงอยู่ว่าเมียนี่เนาะ
มีมุมมุมนี้ก่อน
เนาะ ห้ามน้ำอยู่เลยหน่อยเด้อ
อืมอืม
ต้องได้หามกันพี่น้องมันนักพี่น้องเลย
กุ้ง
เอาก่อนบ่กุ้ง
กุ้ง กุ้งตัวนี้
วางไว้เฮือนนะสาว
โอ้ยมันลูกย้อนหมดละ
ไม่มีหมดลูกนำบ่ทาง
มันลูกสุดหันเด้
อืมยอดแล้ว
อืม
มากินดู อืม
อ่ะอยาก
นางก็เห็นนี้ยาอีใหม่
ลองดูโชว์แกงดู
สั่น
โยกินน้ำดู
เมื่อเมื่อยังสิย่อยน้อยบัดนี้ ผู้หญิงนี่อยู่ไปเลยรักเพลง จนลูกหย่อนเลย
เอาถ่ายย่อตัวแผ่นนั่นน่ะเด้ตัวแผ่นน้อยเอา
เป็นหินมันหินอ่อนบ่หรือว่าหยัง
จักโลอัน
หินอ่อน
จับ เยอะจับ
ในอยู่อดเอาพี่น้อง
สบายดีจ้าพี่น้องสบายดีพี่น้องหมดสุขุทุกคนเด้อ <laughs> มาเบิ่งเอ้ยมาให้กำลังใจไอ้กุ้งเพิ่นขนกระเบื้อง <laughs> มาให้กำลังใจเพิ่นซอยซอยบ่ได้ก็ให้กำลังใจเนาะ
น้ำโออิชิ น้ำโออิชิแก้เมื่อยเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าน้ำโออิชิ ดุแท้บ่แฟน
นี่นะ
อ่าอันนี้มันมีจักแก๊สเบย
หาหาสิบหาแก๊ส
จักแก๊ส
หาสิบหาแคท
อ๋อห้าสิบห้าแก๊ส
รวมทั้งหมด
ห้าสิบห้าแก๊สจ้าพี่น้อง
ไม่บายเราอยู่
นี่จะเพิ่นขนขึ้นมาไว้อยู่เทิง
ไม่มา ไม่
<laughs> มาให้กำลังใจ <laughs> ซอยบ่ได้ก็ให้กำลังใจเพิ่น
อันนั้น
มาเบิ่งน้องอนนท์ น้องอนนท์ จะเอ๋ลูก เอ้ย มาหน่อยเอ้ยจื้อยิ้มรอเออ <laughs> เออเพิ่นลิ้นกับเอื้อยเพิ่นเนาะเพิ่นน่ะแน่แน่
เออเออน่ะไปใช้แบบนี้
อยากไปแล้วอยากไปแล้ว
ว่ะ
อืม
อยากลงนะบัดนี้อยากลงนะบัดนี้
จะ
นั่งนี่แหละ
เป็นตาจีน่ะ จะ กดเริ่มมิว
เมื่อยบ่ไอ้กุ้ง จะเมื่อยบ่
ไหวอยู่สู้ๆ
ไหวเยอะ เดี๋ยวมีรางวัลให้
เป็นอย่างเด้รางวัลเนาะ
<laughs> ซื้อน้ำให้กิน รางวัล
โอ้
<laughs>
ลอยเลยพี่น้องเอ้ย
ลอยเลย
หันใจแทบบ่ติดพี่น้องเอ้ย เมื่อยฮะ
<laughs> สู้ๆเด้อจ้า สู้ๆเด้อ ห้าสิบห้าแก๊สจ้าคน
ตัวนี้สามสิบสอง
จอดสองคน
อ๋อสบายดี
<laughs> อืม
พอวันมากวดกาเบิ่งกะโหลพี่น้อง
เป็นสีเว้ยสีหยังก็อันนี้เป็นแบบ
สีขาวสีขาว
สีขาวบ่อ๋อ
แม่น้อย
นี่ร้าน
อุ้มหลาน
สบายดีอีกแล้ว สบายดีพี่น้อง
เสียงบ่มีแล้วแม่แม่น้อยก็บ่สำบายพี่น้องเอ้ย
บ่มีเสียงอะไร
เมื่อย
อ๋อ
คนแรกเรียบร้อยเด้อพี่น้องบัดนี้
ทำอาบน้ำ
คนเรียบร้อย
ซอยกัน
เมื่อยเมื่อยพี่น้องเมื่อย
เมื่อยบ่บ่แพน
เมื่อยครับเมื่อย
แล้ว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 
แล้วมากินข้าวเที่ยงโต้พี่น้อง
เมื่อยบ่ไอ้กุ้งบ่แพน
โอ้ขันใจมาดีเลยนะ
พากันหอบมาพากันหอบเนาะ
มื้อนี้ แม่นเนาะ มื้อนี้กะอากาศกะ
นักขนาดพี่น้องเลย
ผู้ที่ร้อนเนาะแม่น
พอดีฮ้อนพอดีอาบน้ำได้กันแล้วเนาะ
นี่แหละอาบน้ำอาบในจังได๋
ไปกินแกงหน่อไม้มาเฮาอยู่
เออคุณแรกกันยังรอท่าใช่พี่น้องเลย
อยู่สวนพ่อเสี่ยว อยู่สวนพ่อเสี่ยว
อ๋อเจ้ายังสิไปอีกแม่นบ่
เออพามากันไปวะ
เออ เออไปอีกแล้วยังยังวันละกินข้าวเลย
สดแกงหน่อไม้นอนพี่น้อง
แต่อยากไปนำเด้
แต่แต่แต่พี่น้องเอ้ย
เออไปมันเดียว
พาน้องอนนท์ไปนำเนาะ
ไปได้บ่บ่ได้บ่
ยังว่าอยู่
ได้ไกลนะพ่อขี่ไปแล้ว
ฟังเบิ่งก่อนเนาะ
อ้นอ้นอะไร
ขนแล้วเลยพี่น้อง เมื่อยเลยครับแต่แต่ละไผกะ
แม่นบ่
เอาค้านะคืนเลย
จะได้ไอ้
เอาสบายดีสบายดี
เมื่อยแล้ว
เมื่อยเมื่อย
แค่แต่แค่แต่มืดได้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยนะ
เรือยัดปับปับ
กล้องกับวูบวาบวูบวาบพี่น้อง
นี่นี่
กะโหลเพิ่นจะมีสามแบบด้วยพี่น้อง
ว่าลงอาบน้ำอยู่น้องก็ได้
อันนี้เป็นสีขาวเป็นแผ่นใหญ่
อาบน้องก็ได้ใส่ลง
แล้วก็ ตัวนี้เป็น
สามคน
หินอ่อนพี่น้อง
เรียนป้ายคือเบิด
งามนี่พี่น้องตัวนี้ ตัวนี้เวลาสิปูหน้าบ้านส่วนตัวสีขาวนี่ครับปูห้องโถงกับห้องนอน และตัวนี้น่าจะเป็นห้องน้ำพี่น้องน่าจะปูห้องน้ำ คนแล้วห้าสิบห้าแก๊สพี่น้องทั้งหมด ซอยกันหลายคนพี่น้องแล้วไว้อยู่ มีแต่เอื้อยและน้องกันและซอยกันพี่น้อง เว้าเรื่องสิไปสวนได้พี่น้องนี่
ถ้าผมว่าแกงลงใหม่ถ่ายอยู่พี่น้องเอ้ย
แกงหน่อไม้น่าสิแล้วแหละ
สบายดีสองรอบ
สองรอบแล้วพี่น้อง
ไปอยู่พุ่นแล้วเพิ่นโทรไปว่าเอาลง เอากระโดดลงให้
มาเอากะโลลงซอยแล้วก็สิกลับไปกินแกงหน่อไม้ต่อพี่น้อง
เพราะว่าสร้างบ่ได้มา
แม่นแม่น
ไปไป
มีแต่เอื้อยและน้องซอยกันเองเลยพี่น้องมื้อนี้
มาไปจับเลยแล้วไง
ฮะ
จับก่อนแล้ว
เออ
ได้นนท์ป้าแพนสิไปแล้วบ่
ไปไป
อ่าเดี๋ยวเข้าไปตามหลังเด้อไปก่อน
เออ
จึงได้ทางนี้
ยิ้มยิ้ม
ไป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 นอนนอนนอน ไปเด้อไปเด้อ
ไปกันเด้อ
เอ้ยบ่ยานได้ได้ได้ บังตาทางกันไอ้เจ้าบูว่าสบายดีสบายดีก่อน สบายดีพี่น้องก่อนเด้อ เนี่ย สบายดีก่อนสบายดีก่อนนะ เห็นเนี่ย
ยิ้มหวานนะมานี่อารมณ์ดีมานี่เห็นหลายคนเลยอยู่
เชื่อไหมนี่
เชื่อเฮา
ฮะ
เชื่อเฮา
คือพออันนั้นนะ
เชื่อเฮา
อานอนอานนท์ก็สิไปบ่
อ่านอนน้อยบ่เลย
ไปบ่
พาลูกไปนำเวีย
พาไปปะไปก็ได้ห่มได้อยู่คนเย็นครับนะ
ไปแล้วขี่รถใหญ่ไปเด้
เย็นครับ
นี่ขี่รถใหญ่เนี่ยไป
ไปกับเขาเขาบ่ไปกับเขาเรื่อง
<laughs>
ก็อยากไปแล้วเนาะพาน้องนะไปเปิดหูเปิดตา ไปบ่ลูกไปบ่
อันนี้จะเข้าพุ่นบ่นี่จะไปพุ่นเลยบ่
ไปพุ่นแหละไปสวนพุ่นแหละ
โอ้ เอาไปก่อนเดี๋ยวตามตามหลังไป ไปตามหลัง นอนนอนเนาะ เอานอนบอกลาคลิปไปลูก เอาเด้อ
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามช่องกุ้งบ่าวลาวน้องอนนท์เด้อพี่น้องเด้อ ฝากเด้อจ้า ลาไปก่อนเด้อจ้าสบายดี
บ๊ายบายบ๊ายบายเด้อบ๊ายบายนอนบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
เปลี่ยนใหม่เป็นแห้งนะเปลี่ยนใหม่